ดูดิอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันต้องขึ้นมันอยู่ได้ไม่นานหรอกใช่แล้วแฟน นี่เห็นไหม ใช่ เห็นไหม ช้าแฟนต้องช้าเว้ยเฮีย ช้าปั๊บไม่เอาเลย
เก็บเลย รีบเก็บเลยว่าเลยลูกแล้ว
ใจเย็นบอกผิวน้ำมันมันนะแฟม
ขึ้นกินแล้ว
ยังหาแม่ซ้าย
ผิวน้ำมันมันนะดิแฟมเอาผิวน้ำก่อน เราไม่รีบหรอกเรามีตุนอยู่ในบ้านแล้วอ่ะยิงนำไปแล้วอ่ะ นะแฟมไป นะแฟม ครับ เรื่องเลย3 โล มาแล้วตัว แต่ตัวเล็กก็ขึ้น2 ครั้งละ3 โลกว่านะแฟมนะ
น่าจะใช่นะ น่าจะได้ไซส์นี้ อืม ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
ตีที่อย่างนี้เลยแฟมรู้ละ รู้ละแฟมอย่างนี้สนุกละรู้ละ สนุกสนุกอย่างนี้เดี๋ยวสนุกเดี๋ยวสนุกอย่างนี้เดี๋ยวสนุก เริ่มสนุกเริ่มสนุก
อืม
อืม
เห็นไหมรู้ละรู้แนวละอย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง เริ่มแล้วพัดดอง เริ่มแล้ว พัดดอง เฮ้ยตัวนี้โตเฮ้ย ตัวนี้โตเฮ้ย ลูกกำลังจะแดงไม่ให้แดงอ่ะ หนีเว้ยหนีเว้ยเฮียหนีเว้ย เริ่มหนีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเมื่อกี้ใหญ่เว้ยเฮ้ย สัตว์เริ่มจม
ขึ้นขึ้น
จูดิจูดิแฟ จูดิจูดิแฟมจูดิเหี้ยมันหนักเลยแฟมตัวเนี้ย ของหนักเลยแฟม โอ้โห โอ้โห ทางแฟมโอ้
อุ้ย อุ้ย
ทางแฟม เกาะคาง โอ้โห เห็นเลยมันเกาะคาง ตายแล้ว
ใหญ่ไหม ปลาตัวนี้ใหญ่ไหม
นี่
ใหญ่ไหม
คู่มันอีกตัวดิ แต่เป็นรอย
ยังไม่เก็บเท่าไหร่หรอก
เกาะคาง ด้วยกะทำแบบเดิม
กำลังพอมันเลย
โอ้กำลังกินมันเลย ตะกิด มันเริ่มไปไม่เป็นทิศเป็นทางนะแฟมนะ โอ้โดนแล้ว
อยู่ที่เดิมนะ
ตะกิดตัว เป็นน้ำหาง โดน มันขึ้นพวดเลยอะ โอ้โห แหลม แน่นปึ๊กเลย กี่เม็ดนู่น โอ้โหบุ๋ม เดี๋ยว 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 โอ้กัด โอ้โหนี่ตัวใหญ่เอาอีกแล้ว ใหญ่เอาอีก ยักษ์เอาอีกแล้ว โอ้โหนี่ตัวใหญ่เอาอีกแล้ว ใหญ่เอาอีก ยักษ์เอาอีกแล้ว นู่นสองตัวไอ้ตัวเล็กดู ก็ไม่เล็กนะ อย่างนี้สนุก อ้าว มีฟองขึ้นนะ มันจะเอาเรื่องอยู่ตรงนั้นนะ ตัวเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่เอาอีกแล้วนะ
อืม
มีลกแค่ตรงนั้นหน่อยเดียวถัดมางี้ก็ไม่ลกแล้ว เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยหายเว้ย หายเว้ย เงียบเว้ย
มันไม่ได้จังหวะ
ถึงเม็ด ว่าตรงนี้มันลึกจริงนะ ไกลมันมากนะ ขัดเนาะ ไอ้นี่ไอ้ตัวใหญ่เล่นอีกแล้ว ดูเว้ย ลูกลงไปด้วยเลย
อุ้ยลูกอ่ะ
ลูกลงไปด้วย มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่ เข้าป่า ไม่เห็นเว้ยแฟน เมื่อกี้มันจิบนี่แล้วแต่ไอ้โดนลูกมันเดินไปทางนู้นไปไม่เห็นดูก่อน คลองเรือไว้ก่อน
นี่นี่
มันติดปากเหี้ยแดกอยู่ดิมึงอะ อยู่ดิอย่างเงี้ยเหี้ยแดกอยู่ดิมึงอะ อยู่ดิอย่างเงี้ย โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กมาแล้ว
โอ้โหลอยมาเลย
ไอตัวเล็กข้ามวิ่งคาบวิ่ง คาบวิ่งเลยเหรอ ไอตัวเล็กคาบวิ่ง ตัวหนึ่ง
นิดเดียวนิดเดียว
แฟมจะกลับบ้าน คาบวิ่งคาบวิ่ง คาบวิ่งอันนี้ นี่คาบวิ่งอ่ะ ปักโถ อย่าดิ้นอย่าดิ้น คาบวิ่งคาบวิ่งเหรอ เช็คเคสก้านสั้น ยังมีขายอยู่นะสำหรับ FC อย่าลืมกันสิ ก่อน ทางไหนกัน FC อย่าเพิ่งลืมกันสิ ปักถอยนะแฟบ
นั่น นั่น นั่น
ไม่เป็นไรปล่อยลงไปอีกรอบนึงก็ได้อะ ใช่ไหมแฟม ปล่อยไปอีกรอบก็ได้เนี่ย โอ้ตัวเบ็ดเช็คเคสอะกลัวอะไรอะ การสั้นนะตัวเบ็ด5 โอชนะโดดจากสวิงไปนู่น โอ้ ไอ้นี่ไม่ชอบให้ปลดออโต้โอ้ยเอาขาซะหน่อย แหมโชว์ดีใส่หน้านะ ทำให้ดูหยอกหยอกหยอก เอาอีกเอาอีก ตากล้องบอกนั่น รออีกตัวนึงมันเข้ามันเป็นวิธีให้อีกตัวนึงมันเข้ามาอีก ไม่รู้อะไรนะแล้วลูกมันจะได้มาอยู่แถวนี้ ให้โดดอีก ทำอย่างเงี้ยให้เขาด่านะใช่หรอก เดี๋ยวก็มาด่าเราอีก ให้เขามาด่าเราหน่อยๆ ก่อนสั้น เช็คเคสนะมีข้ออ่อนนะครับนี่แผลอยู่อย่างนี้โอ้ถ่ายภาพนิ่งสักนิดนะ กวนนิดนึงนะหยอกถือว่าหยอกแล้วกันนะ ต้องกินอย่างนี้ ของหนักไม่แพ้หนัก อ๋อหย่อนสับบันดัง